ครับเพื่อนๆเพื่อนช่างวิทย์เลิงนกทาทุกคนนะครับช่างวิทย์เลิงนกทาซ่อมเครื่องขยายเสียงนะครับ เพื่อนๆอาจจะได้เห็นในคลิป เครื่องหนึ่งไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับเป็นแอมที่เล่นแฟลชไดรฟ์ได้นะครับ มีภาคขยาย นะครับ แล้วก็ จะต่อกับลำโพงตัวเล็กนะครับติดตั้งหลายตัวนะครับไว้ในอาคารนะครับ บ้านนกนางแอ่นนั่นแหละนะครับให้นกนางแอ่นเขามาอยู่นะครับ เปิดเสียงไม่ดังนะครับ เปิดเสียงไม่ดัง แล้วก็นะครับมีเสียงพัดลม นะครับเสียงพัดลมนะครับอึงงึงงึงงึงอยู่นั่นนะครับ คือเร่งเสียงได้นะแต่ไม่ดังนะครับ นะครับไปดูนะฮะเครื่องก่อนมีปัญหาที่รีเลย์นะรีเลย์ไม่ดูดนะครับเดี๋ยวมาดูตัวนี้มันจะเป็นยังไงนะครับตัวนี้จะเป็นที่รีเลย์เหมือนกันไหมหรือว่าเครื่องขยายมันไหม้นะครับไปดูกันครับ เครื่องออกมานะครับเพื่อนๆนะครับ มีรอยไหม้นะครับภาคขยายไหม้นะครับตัวนี้ เห็นไหมครับ ซีบวมนะครับ อ่าเห็นไหมครับ ตัวนี้ก็คือซ่อมภาคขยายนะครับเพื่อนๆ ในส่วนของพัดลมตัวนี้นี่หมุนช้านะครับ แต่ตัวนี้เนี่ย ตัวนี้ไหม้เลยนะครับ ก็ค่าอุปกรณ์อะไรต่างๆก็มีสกรีนบอกตามแผ่นวงจรเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อนๆ ก็ไม่ใช่อะไรยุ่งยากแล้วนะครับ นะครับ เพื่อนๆจะสังเกตว่ามันมีตัวต้านทานเนี่ยเห็นไหมครับที่มีปัญหาอยู่นะ นะครับนะ นี่ดำๆอยู่เนี่ย ตอนนี้เราก็แกะแกะออกนะครับเพื่อนๆเอาออกเลยนะฮะ แล้วทีนี้เราก็ดูเบอร์เขาแล้วเราก็หามาใส่นะ ไม่มีปัญหามากมายอะไรนะครับเพราะว่าเขาสกรีนเบอร์มาแล้วนะ อืม ครับ เสียหายแล้วก็เกิดความผิดพลาดขึ้นมารีเลย์ก็ไม่ต่อนั่นเอง ก็ไม่ดังนะครับ อ่ะจัดไปนะครับแกะเครื่องตัวนี้ออกมายกตัวนี้ออกมานะนี่นี่ไอ้ซิงค์เนี่ย เอาออกมาแล้วก็แกะอะไรตัวที่เห็นด้วยสายตาของเรานะครับว่าตัวไหนมันเสียแล้วก็แกะออกเลย ทีนี้นะครับ ก็คงจะต้องวัดดูทรานซิสเตอร์นะครับทรานซิสเตอร์ที่อยู่ในฝั่งที่มันดำๆเนี่ยนะ วัดในวงจรก็ได้นะครับส่วนมากไม่ค่อยเหลือนะเพื่อนส่วนมากก็จะพังไปนะครับ ตั้งมิเตอร์คูณหนึ่งนะเพื่อน เนี่ย นะครับ ฝั่งที่ดำๆอยู่เราก็วัดเลย เนี่ยช็อตนะเนี่ยเห็นไหม อะมิเตอร์ชี้อย่างนี้นะชี้สุดอยู่นะครับ วัด เห็นไหมช็อตนะครับ นี่วัดในวงจรเราจะรู้ว่ามันช็อตหนัก เห็นไหมครับ สลับสายวัดอย่างนี้นะ เนี่ย นี่เราก็เจอ จุดที่มันช็อตหนักไปแล้ว แล้วก็ถอดออกเลยนะฮะถอดออกเลยทรานซิสเตอร์นะครับถอดออกเลย ตัวต้านทานถอดออกเลยนะครับเพื่อนๆสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือนะครับ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆไม่ค่อยได้มาดูคลิป หรือว่าชมคลิปประเภทงานซ่อมแบบนี้นะครับถ้าเพื่อนเป็นเจ้าของเครื่องเพื่อนๆก็จะเข้าใจว่าในส่วนนี้นะครับ ตัวไหนที่มันไหม้ในตัวนี้ก็คือตัวที่มันเสียแล้วก็เป็นสาเหตุแห่งการเสียคือมาเปลี่ยนออกตัวใดตัวหนึ่งอยู่ในนี้มันทำงานได้มันก็ไม่ใช่นะครับเตอร์ช็อตนะครับ ก็ลุกลามนะครับ กลับมาที่ชุดตัวไดนี่ครับ ตัวไดพวกทรานซิสเตอร์อะไรพวกนี้ช็อตแล้วก็ส่งผลให้ตัวต้านทานพวกนี้ดำขึ้นมา มันเป็นสาเหตุแล้วก็การแสดงผลออกมาในช่วงหลังแล้วนะครับตัวนี้ อ่า เพราะฉะนั้นแล้วนะครับไอ้ที่เรามองเห็น R ดำๆอย่างเงี้ยสิ่งที่เพื่อนจะต้องดูก็คือต้องดูทรานซิสเตอร์ output นี้ด้วยซึ่งตัวนี้ก็วัดในวงจรแล้วก็เสียแล้วด้วยนะครับ เอาออกมายังไม่ได้วัดเลย แต่ก็คงจะไม่เหลือแล้วล่ะวัดในวงจรช็อตขนาดนั้นนะครับ นะครับ แล้วก็นะครับอย่าลืมดูนะครับนี่ครับ ดูด้วยนะครับนั่นจะเริ่มจากแถวๆนี้มานะฮะ นะครับ ที่พบบ่อยๆแล้วก็ได้ซ่อมกันบ่อยๆนะครับ ก็จะเป็นอยู่ประมาณนี้ด้านที่ไม่ได้เสียหายเลยนี่ก็ไม่เป็นไรเลยนะครับก็ไม่เป็นไรเลยนะเนี่ยไอ้ด้านเนี้ยนะครับมันจะเสียอยู่ข้างหนึ่งแต่รีเลย์ไม่ดูดมันก็ไม่ดังนั่นแหละ แต่ถ้าเกิดว่ามันไม่มีรีเลย์นะเครื่องที่ไหนเครื่องไหนไม่มีรีเลย์มันจะมีไฟตรงออกลำโพงมันจะดังตืดค้างนะครับ มันมีอาการ C บวมด้วยนะครับ สองพันสองร้อย ไมโครฟารัดนะบวมนะครับตำแหน่งนี้นะครับสอง สองตัวนะครับบวมไปตัวหนึ่ง นะ ทีนี้ก็มาตำแหน่งนี้ก็บวมด้วย อ่ะก็คงดำเนินการนะครับเพื่อนๆ เปลี่ยน C C ตัวนี้มันเป็นพวก C filter นะเพื่อนเพื่อนสามารถใส่ได้ตั้งแต่ อย่าให้ต่ำกว่าค่าเดิมล่ะพูดถึงนะ สองพันสองร้อย ไมโครฟารัด สามสิบห้า โวลต์เนี่ย แต่ถ้าเกิดว่า สองพันสองร้อย ถ้าเป็นถ้าโวลต์สูงกว่านี้หน่อยนึงเนี่ยมันจะอ้วนขึ้นนะตัวมันจะอ้วนขึ้น มันจะใส่ลำบาก แต่ใส่ได้นะถ้าโวลต์สูงได้เป็นห้าสิบก็ใส่ได้นะครับ สามพันสามร้อย ไมโครฟารัด สี่พันเจ็ดร้อย อะไรพวกนั้นได้หมดเลยนะครับเพราะว่าเป็น C filter ตรงนี้ยิ่งเยอะยิ่งดีนะครับบางคนหาหมื่นไมโครมาใส่โอ้ยวางอยู่แถวนี้เต็มไปหมดนะครับ <laughs> ใส่ยิ่งใส่ยิ่งดีเหมือนผงชูรสครับยิ่งใส่เยอะยิ่งอร่อยนะครับ ตำแหน่งฟิลเตอร์มันสุดยอดจริงๆนะครับตัวต้านทานตัวนี้เป็นตัวต้านทานหนึ่งส่วนแปดวัตต์นะครับขนาดตัวหนึ่งส่วนแปดวัตต์นะครับเพื่อนๆ ตัวต้านทานจะบอกอยู่สองอย่างคือ ค่าความต้านทานกับ ขนาด หนึ่งส่วนแปด วัตต์นะครับ ตัวนี้นะหนึ่งส่วนแปด วัตต์นะครับทรานซิสเตอร์ที่ตรวจพบเสียด้วยก็จะเป็นตัวไดนะครับห้าสี่ศูนย์หนึ่งนะครับ แล้วก็ นี่ครับ ห้าห้าห้าหนึ่งนี้ด้วยนะครับได้มาประมาณอย่างนี้นะครับแล้วก็ ใส่เข้าไป ใส่อย่าเพิ่งใส่ตัวนี้ให้รีเลย์มันดูดก่อน วัดไฟ output ก่อนต้องใกล้เคียงศูนย์ก่อนครับรีเลย์ดูดแล้วอะไรแล้วค่อยใส่ทรานซิสเตอร์ output เข้าไปนะครับ นี่ก็ทำไปเพื่อนทำไปโอ้อันนี้ก็คือของฝากจาก ช่างนะช่างทัศน์นะครับเรื่องเก่านะครับ ซ่อมเหมือนเหมือนกันนี่กับช่างวิทย์นี่แหละเอามาฝากมาฝากน้องนุ่ง <laughs> เย็นแน่งานนี้ นะครับเห็นช่างวิทย์ชอบหรือไงเนี่ยนะครับว่ากันไปนะนะครับ ทีนี้การทำงานก็นะครับดำเนินการไปใส่ซีใส่อะไรก็ว่ากันไปนะครับรวมไปถึงจุดปัดกีอะไรต่างๆนะครับ ก็ดูแลให้ลูกค้าไปนะครับ ใส่ทรานซิสเตอร์ใส่อะไรเข้าไปเสร็จเป็นที่เรียบร้อย ใช้เรื่องทาสังเกตเห็นว่าตรงนี้ ลายวงจรมันละลายช่างวิทย์ก็เลยดำเนินการเอาสายไฟมาต่อซะ เห็นไหมเห็นไหม แล้วก็นะครับจุดบักกีอะไรต่างๆนะครับก็จะดูแลให้ ก็เนื่องจากว่าเครื่องใช้งานเนี่ยใช้งานต่อเนื่องนะครับเพื่อนๆใช้งานต่อเนื่องเลยนะครับพอเปิดทั้งวันทั้งคืนแล้วเนี่ย มันจำเป็นต้องดูแลจุดบักกีอะไรต่างๆให้มันเรียบร้อยนะครับรวมไปถึงระบบระบายอากาศที่ดี พัดลมเสียอาจจะเป็นสาเหตุแห่งการพังก็ได้นะครับเพราะว่าเปิดตลอดนะครับเพื่อนๆ เพื่อความคักอีกแล้วเนี่ย ทำเครื่องนี้ก็ซ่อมเสร็จแล้วนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเรามาลองกันก่อนนะครับ ถ้าไฟมันเสียไปอันหนึ่งนะพูดถึง หลอดนี้มันเป็นแบบหลอด ติดผิวหน้าหลอด เอส เอ็ม ดี มันขาดไปผมแกะดูแล้ว
ที่มาเห็นเธอที่ไรหัวใจมันเต้น มีแต่อยากเด้งเห็นน้องแล้วต้อง
ใช้งานได้การเสียก็อาการเสียก็มันไหม้ไปข้างหนึ่งนะตัวเสียก็ โอ้นกก็ร้องอยู่ใกล้ซะเหลือเกิน เอ่อตัวเสียที่ได้เปลี่ยนไปก็นี่เลยนะทรานซิสเตอร์สองตัว อาร์ สองตัวนี้ด้วยแล้วก็ทรานซิสเตอร์ไดสองตัวนี้ ตัวทาน R ที่เป็น R อยู่นี่ สามตัวนะทีนี้ก็ C สามตัวนี้ที่บวมพัดลมพัดลมระบายอากาศพัดลมก็พัง นะครับก็เสร็จไปที่เรียบร้อยแล้วล่ะนะครับนี่ดังแล้ว มีลำโพงข้างในด้วย โอ้เสียงเพราะเลย เครื่องนี้เอาไว้เปิดเสียงนกนางแอ่นนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวลองแฟลชไดรฟ์นกนางแอ่น เสียงนกนางแอ่นนะครับเนี่ย อ๋อกากไรเอาช่างวิทย์เรื่องดาจากไปครับกัน แล้วก็พบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ คลิปนี้ก็จบละ ซ่อมแอมนะครับ ลาไปละ สวัสดีครับ